ทำไมต้องทำกันซึมดาดฟ้า บ้านหลังนี้อายุมากกว่า สี่สิบ ปี ที่ตอนนี้กันซึมที่เคยทำไว้ได้หมดสภาพ ทำให้เกิดการรั่วซึมสะสมเป็นระยะเวลานานจนเหล็กโครงสร้างบวม ดันจนปูนแตกกระเทาะออกมา หนำซ้ำยังทำให้สีเพดานมีคราบน้ำ สีบวม หลุดลอก เราต้องรีบแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ นั่นก็คือการรั่วซึม ด้วยการติดตั้งระบบกันซึมให้กับดาดฟ้าเริ่มต้นด้วยการทำความสะอาด โดยใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง เพื่อขจัดคราบดำ คราบตะไคร่น้ำออกให้หมด และขัดแซะกันซึมเดิมที่หลุดลอกออก คราบจากกันซึมเก่าที่ขัดออกไม่ได้ให้ทำการเจียขัดออก และทิ้งไว้ให้พื้นผิวแห้ง หนึ่งถึงสอง วัน เมื่อดาดฟ้าแห้งแล้วให้ทา ที โอ เอ สองศูนย์หนึ่ง Roof Seal อะคริลิกที่มีความยืดหยุ่นตัวสูง กันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อหยุดและป้องกันการรั่วซึม ปกปิดรอยแตกร้าว โดยจะทาทั้งหมด สาม เที่ยว แบ่งเป็นชั้นรองพื้น หนึ่ง เที่ยว และทับหน้าอีก สอง เที่ยว มาเริ่มที่การทาชั้นรองพื้น โดยก่อนทาให้ผสม ที โอ เอ สองศูนย์หนึ่ง Roof Seal กับน้ำสะอาดในอัตราส่วน สามต่อหนึ่ง เพื่อเสริมการยึดเกาะกับพื้นผิวดาดฟ้าให้ดียิ่งขึ้น บริเวณขอบมุมให้เสริมด้วย ที โอ เอ ไฟเบอร์ เมช เพื่อไม่ให้รอยแยกหรือรอยต่อต่างๆมีการฉีกตัว โดยปูทับลงไปในขณะที่กันซึมยังเปียกอยู่ และทาอะคริลิกกันซึมอีกรอบให้ทั่วตาข่าย จากนั้นทา ที โอ เอ สองศูนย์หนึ่ง Roof Seal ให้ทั่วบริเวณ แล้วทิ้งไว้ให้แห้งสนิท สองถึงสาม ชั่วโมง เมื่อชั้นรองพื้นแห้งแล้ว เราก็จะทำการทาทับหน้าอีก สอง รอบ โดย สอง รอบนี้จะทาในแนวไขว้กันกับชั้นรองพื้น โดยไม่ต้องผสมน้ำ เพื่อให้การยึดเกาะดียิ่งขึ้น เพียงเท่านี้เราก็จัดการปัญหารั่วซึมดาดฟ้า ไร้ปัญหารั่วซึมมากวนใจ ปกป้องบ้านจากการรั่วซึมได้ง่ายๆ โดยเริ่มจากการติดตั้งระบบกันซึมดาดฟ้า ทำตอนนี้ดีกว่าต้องมากังวลว่าบ้านจะรั่วซึมด้วย ที โอ เอ สองศูนย์หนึ่ง Roof Seal